อ๋อค่ะเมื่อสูงค่ะเมื่อสูงพี่น้องเขากูก็กูตีกูแหลนค่ะเนาะอ๋อค่ะอ่าในวิดีโอในค่ะเนาะได้มาสอนปานในใต้ค่ะสอนปานหลายค่ะเนาะก่อนได้เข้าสอนค่ะอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ค่ะเนาะเมื่อเร็วถึงตัวแพทย์เสียงขาดค่ะการสอนค่ะเนาะการสอนไม่อึกในค่ะเนาะอ่าถึงสิบบอดี้ข้อหนึ่งค่ะกาติดต่างกาเพชรเกิกกาติดต่างกาพยาเกิกกาติดต่างกาพยาจำเกิกกาติดต่างกาพจำนาเกิกกาติดต่างกาพจำได้เกิกกาติดต่างกาพได้ขึ้นเกิก เกิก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 ข้อสองคาตต่างกาเพชรคึกคาตต่างกาพยาคึกคาตต่างกาพยาจำคึกคาตต่างกาพจำนาคึกคาตต่างกาพจำได้คึกคาตต่างกาพได้ขึ้นคึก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 ข้อสามงาตต่างกาเป็นเงึกงาตต่างกาพยาเงึกงาตต่างกาพยาจำเงึกงาตต่างกาพจำนาเงึกงาตต่างกาพจำได้เงึกงาตต่างกาพได้ขึ้นเงึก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 ข้อสี่จาตต่างกาพจึกจาตต่างกาพยาจึกจาตต่างกาพยาจำจึกจาตต่างกาพจำนาจึกจาตต่างกาพจำได้จึกจาตต่างกาพจำได้จึกจาตต่างกาพได้ขึ้นจึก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 ข้อห้าซาตต่างกาพซึกซาตต่างกาพยักซึกซาตต่างกาพยจำซึกซาตต่างกาพจำนาซึกซาตต่างกาพจำได้ซึกซาตต่างกาพได้ขึ้นซึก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 ออคาเอางอนังกำค่ะเนาะกึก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 ข้อสองคึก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 ข้อสามงึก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 ข้อสี่จึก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 ข้อห้าซึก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 ออค่ะเอาข้อหนึ่งในกำค่ะเนาะคึกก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 ึกข้อสองคึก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 ข้อสามงึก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 ข้อสี่จึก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 ข้อห้าซึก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 อ๋อค่ะอย่าก็อย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะอ่ากดไลค์กดแชร์ค่ะเนาะตอนตาเลยปานนั้นแห้งกันกดกามสองกามค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะพี่น้องตั้งเมืองเขพี่น้องตั้งเมืองใต้พี่น้องตั้งเมืองมันเมืองไทยค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะเมื่อเร็วถึงตัวกาแพทย์แล้วค่ะเนาะตียาวค่ะเนาะอ๋อค่ะยินดีครับตอนกูก็กูตีกูแลนค่ะเนาะอ๋อค่ะเมื่อสูงกูก็ค่ะเมื่อสูงค่ะ